ฮึมยายตู่ แกบังอาจทำให้ฉันโกรธเองนะ ตายแน่ อืมฮัจยา
โอ้ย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  ร้ายกาจจริงๆเดี๋ยวฉันต้องชิงให้ได้เดี๋ยวต้องไปเอาอาวุธก่อนโอ้ยเข็ดหมดแล้วโอ้ย ไอ้ตุ๊กตาสวิตเกมเอาไปเลยนี่นะ
อืมในที่สุด ขนมน้ำตาลจากสควิดเกมของเราก็มาสักที ไหนลองแกะดูซิว่าจะเหมือนในซีรีส์หรือเปล่า โอ้เอามงกลมมาเลย อ่า ว้าวเหมือนเดะเลยเนี่ย อืม มันแกะยากจังเลยอ่ะ อืม อืม
เฟิร์ส ไปช่วยงานบ้านยายหน่อยลูกไปเอาขวดน้ำใส่ใส่น้ำเข้าตู้เย็นให้ยายหน่อยไปเลยไปเดี๋ยวยายออกไปซื้อกับข้าวด้านนอกก่อน น้องเฟิร์สช่วยกรอกน้ำให้ยายดีนะลูกนะ
โอเคครับยาย
น้ำตาลทรายของหมดฉันที่บ้าน จะใช้อะไรทำกับข้าวทำขนมเนี่ย จะไปร้านค้ากันไปได้หรอกนะแต่ว่านั่นสิต้องจ่ายตังค์อีกแล้ว เออแต่จำเป็นต้องไปแหละร้านค้าไม่งั้นไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้ทำขนม อืมเสียดายตังค์จะตายจะถึงร้านค้าตอนไหนเนี่ยฉันโอ้ยแต่ละครั้งน่าเบื่อจริงๆเลยเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ อะไรของใครมาตั้งไว้ตอนไหนเนี่ย มาตอนเช้าฉันมาเดินแถวนี้ยังไม่เจอเลยยังไม่เห็นเลยนี่นะ เอ๊ะอะไร โอ้ รูปร่างมันแปลกๆเอ๊ะเหนียวเหนียว เอ๊ะมันหวานหวานนี่มันน้ำตาลแท่งนี่นะ <laughs> โชคดีแล้วฉัน <laughs> ไม่ต้องไปร้านค้าแล้วเลยทีนี้ ได้ความคิดแล้ว ช่างมันเถอะไม่มีใครเห็นฉันมาเจอมันก็ต้องเป็นของฉันอ้าว แล้วนี่กล่องอะไรโอ้โห ยังมีอีกโอ้ยแท่งโตซะด้วยทำไมมันโชคดีอะไรอย่างนี้นะยายตู่นะวันนี้โอ้ ดีใจจังของใครก็ไม่รู้แต่นี่ฉันมาเจอมันก็ต้องเป็นของฉันโอ้ยโชคดีจังเลยยายตู่วันนี้โอ้ยไม่ต้องไปร้านค้าแล้วได้กินไปอีกเดือนเลยฉันน้ำตาล ดีใจจังดีใจจัง
โอ้ยกว่าจะเสร็จนี่เมื่อยมือหมดเลย ไปเก็บขนมน้ำตาลต่อดีกว่า เอาเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยทั้งกล่องเลยหายไป ถ้าใครขโมยไปอีกแล้วนี่โอ้ยอุตส่าห์ซื้อมา โอ้ยปวดหัวเนี่ย เฮ้ยนั่นมันยายตู่นี่งั้นเข้าไปถามแกดีกว่าเผื่อแกเห็นว่าคนขโมย ยายตู่ครับยายตู่เห็นขนมน้ำตาลของผมหรือเปล่าครับ
อ้าว อ้าวไอ้เด็กกระโปงกองอะไรของแกฉันไม่เห็นหรอกนะ กองน้ำเติงน้ำตาลอะไรอะทำไมฉันไม่เห็นหรอก
แต่เอ๊ะนี่มันกล่องอะไรอะที่ยายตู่ถืออยู่อะ เออยายตู่ครับนี่มันกล่องอะไรทำไมคุ้นๆจัง
กล่องของฉันสิฉันไปไปเจอมาของของฉัน
ขอ ขอดูก่อน ขอดูก่อน
จะดูอะไรนี่มันของของฉันนะเนี่ย
เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันขนมน้ำตาลของผมนี่นะ
ขนมน้ำตาลอะไรที่ไหนนี่มันน้ำตาลแท่งแท้ๆเลย
มันคือขนมน้ำตาลจากซีรีส์
ไหนไหนเจ้าว่าน้ำตาลแท่งไหนขอดูใกล้ๆสักหน่อยที่ตาไม่ค่อยดีแหละฉัน <laughs> ฉันไม่ให้แล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยยายตู่
มันเป็นของของฉันแล้วเนี่ย
ของปิวของปิว
ไหนของอะไรปลิวไม่เห็นของปลิวโอ้ยไอเด็กกระโปงไอเด็กบ้านี่ โอ้แต่รู้ไอ้เจ้าเด็กบ้านี่ชนได้เลยฉัน <laughs> ไอตัวแสบเอ้ย ต้องจ่ายตังค์อีกแล้วต้องเดินไปร้านค้าอีกแล้วด้วยโอ้ยเวรกรรมเลยยายตู่ที่นี้เสียตังค์ก็ต้องเสียต้องเดินไปร้านค้าซื้อน้ำตาลอีกแล้วฉันโอ้ยร้อนก็ร้อนแดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยโอ้ยพระเจ้าเด็กตัวแสบนั้นแท้ๆเลยโอ้ย เออจะไปถางหญ้าสักหน่อย รกจริงรกจังโอ้ย เอ๊ะ นั่นเสื้ออะไรสีส้มๆเดี๋ยวไปดูสักหน่อย เอ๊ะ อะไร ของใครมาตก อ๋อเสื้อกันฝนนี่นะ เอ๊ะ ฮ่า ยายตู่นึกอะไรออกแล้ว ได้เป็นดังใจฝันแน่เลยยายตู่เอ้ย
อืมเบบี้คิตตันของเราแช่มาตั้งนานสวยจังเลยนะเนี่ยอืม กลิ่นขนุนมาจากบ้านยายตู่นี่นะไหนไปดูหน่อยสิ
เห็นไหมล่ะ ชุดยายตู่ชุดสวิตเกมเนี่ย ฉันจะแก่แล้วฉันยังใฝ่ฝันอยากจะเป็นตุ๊กตาสวิตเกมอยู่นะนี่จะเสียดายหลังฉันค่อมไปหน่อยเพราะฉันแก่แล้วนี่นะแต่ชุดฉันจับเท่ เห็นไหมฉันอยากจะได้แต่ฉันไม่ยอมจ่ายตังค์หรอกเห็นไหมเสื้อกันฝนเขาทิ้งแล้วผมมาใช้ประโยชน์มีคุณค่าสำหรับฉันทุกอย่างนั่นแหละเท่ไหมล่ะ <laughs> สมใจยายตู่ <laughs> ลองทดสอบดูหน่อย ต้องจัดการกับเจ้าลูกหมานะสักหน่อยมาอยู่เกะกะที่บ้านฉันทุกวันเลยแหละนี่แน่ อ่า
อืมกินมาจากต้นนี้นี่นะ ว้าวโหสุกเต็มเลย เอาสักลูกดีกว่า
อ้าวไอเด็กตัวแสบ จะมาขโมยขนมฉันอีกละสิเนี่ยฮึมวันนี้ฉันเป็นตุ๊กตาสวิตเกมนะเจ้าเราบังไว้สักหน่อยจะมาขโมยของของฉันละสิ
อืมดูสิอะไรไม่รู้เนี่ยแก่ก็แก่แต่งตัวแอ๊บแบ๊วทำไมอะไรไม่รู้
อย่ามาดูถูกฉันนะไอเด็กกระโปก ฉันเป็นหุ่นสวิตเกมเลยนะตอนนี้นะแกจะมากลางกับฉันเดี๋ยวนะ
โอ้ยายตู่ขอขนมสักลูกได้ไหมอ่ะแค่ลูกเดียวได้ไหม
จะขอขนมกับฉันเหรอและนั่นอะไรล่ะที่แกถือมานั่นน่ะ
อ๋อเบบี้แคปตันนี่แหละครับอ๋อนี่มันขายได้ลูกละหลายบาทเลยนะ
ฮะไอ้จริงเหรอเจ้าเด็กกระปุก อ่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ ฉันจะให้ลูกขนุนแกแต่แกต้องให้ไอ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 ้อะไรนะไอ้บีบี้คิดตันกับฉันหมดขวดเลยนะเอาไหมล่ะ
อ๋อโอเคงั้นได้
อืม นี่ไงเอาฉันให้แกหนึ่งลูกแต่ต้องแลกกับไอ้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 คริสตันนั่นนะ
โอเคโอเคไหนเอามาเลย
อืม เอาฉันให้แกหนึ่งลูกแต่ต้องแลกกับไอ้ไอ้คริสตันของแกนะที่ขายได้หลายตังค์เอามาให้ฉันก่อนสิ
ไหน เดี๋ยวสิขอดูก่อน
ดูเลยแกต้องให้ฉันนะเอามา
ว้ายเก๋นะคุณเจ็บเดินเลย
อ้าวอีกแล้วเจ้าเด็กตัวนี้อ้าวหลอกฉันอีกแล้วเจ้าเด็กตัวแสบหลอกฉันฉันเป็นตุ๊กตาสวิตเกมแล้วนะโดนแน่
เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน อะไรเนี่ย
น่าเสียดายสายตาฉันนี่ไม่ดีแล้วสินะ พลาดไปจนได้เจ้าเด็กตัวแสบเดี๋ยวลองครั้งนี้เจ้าโดนแน่ๆเลย ต้องเล็งดีๆหน่อยเจ้าโดนแน่เจ้าเด็กตัวแสบ เหนื่อยเป็นไงล่ะเจ้าเด็กตัวแสบสมน้ำหน้าอยากมากลางกับยายตู่ตุ๊กตาสวิตเกมนักไง ตกลงทั้งสองอย่างก็เป็นของฉัน
อืมได้มาละขนมน้ำตาลสควิดเกมของเราสั่งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ไหนดูสิ คราวนี้มีลายอะไรบ้าง ว้าว วงกลม สี่เหลี่ยมแล้วก็ เดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย รูปกระดูกเหรอ อ๋อลายใหม่โอเค ดีดีดี
วันนี้ไม่มีแดดแต่ดอกไม้ของฉันมันสวยจริงๆเลยเห็นแล้วสบายใจ อ้าว ไอ้เจ้าเด็กตัวแสบมานั่งทำอะไร ที่ใต้ต้นมะม่วงอะ ทำอะไรเดี๋ยวลองไปดูหน่อยสิหรือว่าจะมาขโมยอะไรของฉันอีกไอ้เด็กตัวแสบเนี่ย จะทำอะไรอ่ะไอเด็กตัวแสบมานั่งที่หน้าบ้านฉันอีกแล้วจะขโมยอะไรของฉันอีกล่ะวันนี้อ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมจะมาเก็บน้ำตาลนะครับเนี่ยมีเยอะเลยพอดีสั่งมาใหม่อ่ะ
ฮะไอ้ขนมน้ำตาลแท่งที่เมื่อวันก่อนใช่ไหมล่ะที่เจ้าสั่งเมื่อวันก่อนไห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 นขอฉันดูหน่อยเจ้าเด็กตัวแสบนะนะนะขอฉันดูสักหน่อยนะนะ
แล้วยายตู่อยากได้เหรอครับถ้ายายตู่อยากได้ต้องมาแข่งเกมกับผมถ้ายายตู่ชนะได้ไปเลยเอาทั้งกล่องเลย
จริงเหรออยากได้ฉันอยากได้หรอกนะแต่ว่ามันมันแกะยากไหมอ่ะข้าไปเคยแกะในน้ำตาลแท่งเลยไอ้ไอ้เป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่ยากหรอกครับก็แค่เอาเข็มที่เขาให้มาเนี่ยไปแกะตามรอยต่างๆครับ
มาถ้างั้นมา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 
อ่ะ เลือกอะไรครับเอาลายอะไร
ยาย ยายตู่ต้องชนะอยู่แล้วเนี่ย <coughs> เอามาเลยเข็มเอาไม้ข้าเลย
งั้นยายตู่เลือกเลยครับเอาลายอะไรผมเอาวงกลมครับเนี่ยเอาอันนี้เลย อืม
งั้นงั้นงั้นถ้างั้นฉันเอาวงกลมก็ได้ฉันชอบไอ้ลักษณะที่เป็นวงกลมอ่ะฉันชอบวงกลม
โอเคครับ สามสองหนึ่งเริ่ม
เอาแล้วนะ ขูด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 ยายตู่ต้องชนะยายตู่ต้องชนะต้องพูดไปอย่างนั้นก่อน ไอ้เจ้าเด็กเทพเนี่ยเนี่ยเนี่ยของฉันแกออกแล้วเห็นไหมอ่ะ
เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะเดี๋ยวสิยังเก็บไม่หมดเลย
อ๋อต้องแกหมดใช่ไหมฉันต้องชนะอยู่แล้ว ยายตู่ต้องได้น้ำตาลแท่งวันนี้อืมอืม
อืม
อืม ของเจ้าของเจ้า นี่ เห็นไหมยายตู่ชนะแล้วน้ำตาลแท่งถึงเป็นของฉันใช่ไหมล่ะทีนี้
ทำไมเร็วอย่างนี้เนี่ยเพิ่งเก็บเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เห็นไหม น้ำตาลแท่งต้องเป็นของฉันทั้งกล่องเลยถ้างั้นใช่ไหมรางวัลของฉันน่ะ
เออคือว่าเออ
ฉันไม่เชื่อแกหรอกไอ้เด็กกระปุกจะโตทั้งแท่งนั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
มาม่าเกาหลีอยากกินมาหลายวันเลยเนี่ยซื้อมาแล้ววันนี้จะกินให้หนำใจไปเลย
Five minutes later.
อืมต้มเสร็จละงั้นเราไปนั่งกินใต้ต้นไม้ดีกว่าบรรยากาศดีอืม ตรงนี้แหละบรรยากาศดีลมพัดสบายๆ อืม เครื่องปรุงออกมา ต่อไปก็ซอสเผ็ดในตำนาน อ่า ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจะได้อร่อย
เอ้ย วันนี้ไปร้านค้ามาเดินเหนื่อยอากาศร้อนๆอยากกินมาม่าเผ็ดเกาหลี แต่พอถามดูราคาแล้ว มันตั้งหลายตังค์เนี่ยสี่ห้าสิบบาทเกือบร้อยหนู เลยได้มาม่าเผ็ดพะโล้มาแค่หกบาทเองกินแค่ขัดแค่เปรี้ยวปากไปก่อน ตัวแสบนั่นนั่งทำอะไรอยู่นะต้องแอบดูเจ้าเด็กตัวแสบหน่อยแล้ว เอ๊ะ นั่งกินมาม่าอยู่นี่นะ ท่าทางน่าอร่อยจัง ดูจากซองแล้วต้องเป็นมาม่าเกาหลีแน่ๆเลย แม่เจ้าเด็กนี่กินของแพงเลยนะ อ้ายน่ากินจัง อยากกินซะแล้วสิเรา
โอ้ยทำไมมันเผ็ดอย่างนี้เนี่ยไปเอาน้ำดีกว่า
เจ้าเด็กกระโปงมันลุกไปไหนไม่รู้ ต้องดูหน่อยเนี่ยโอ้โหไอ้เจ้าเด็กกระโปงนี่กินมาม่าเกาหลีซะด้วยแพงได้ด้วยแม่ ยังไม่มาหรอกนะ อืมมาม่าเป็นเกาหลีของแพงยายตู่อยากกินมาตั้งนานแล้วเนี่ย อืมโอ้ยน้ำลายไหลเลยฉันอ้าวอืมอืมอืมอย่าเพิ่งมาเอานี้ก่อนนะอืมอืมอืมอร่อยจังเลยเว้ยอืม อืมรับปากแล้วตูจริงๆเลยนะ อืมอืม อ่า อ่าอ่าอ่าเผ็ดอ่า เผ็ดโอ้ย ทำไมมันเผ็ดอย่างนี้
เฮ้ยยายตู่ทำอะไรอ่ะแอบกินมาม่าของผมเหรอ
ไอ้เด็กกระปุก ฉันไม่กินแล้วมาม่าของแกเผ็ด ไปหาของรสเผ็ดก่อนโอ้ยเผ็ดจริงๆเลยแกกินไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดจังโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเผ็ดเผ็ดโอ้ยเจ้าเด็กตัวแสบกินได้ยังไงวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะยายตู่ชอบกินของคนอื่นนักแต่สมใจไหมล่ะ
เข็ดเลยไอ้เจ้าเด็กตัวแสบ เจ้ากินไม่ได้ยังไงเนี่ยดีนะที่ฉันไม่ซื้อความจริงเสียดายตังค์กินไม่ได้เผ็ดเออเผ็ดเออ
มาม่ารุ่นเนี้ยของวัยรุ่นเท่านั้นคนแก่กินไม่ได้หรอกมันเผ็ดที่คนแก่จะรับได้ฮ่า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 ไปละ ฮ่าฮ่าได้มันละ ชุดสควิดเกมของเรารอมันตั้งสามวันเนี่ยเอาไปซักแล้วก็เอาไปตากดีกว่าของหวงของเรา ตากตรงนี้แล้วกัน อืม ฮ่าโอเค ต่อไปก็รอให้มันแห้ง
จะไปร้านค้าซะหน่อย เดินกันเหนื่อยอีกแล้ววันนี้ฉัน อืมจะไปซื้อกับข้าวที่ร้านค้าสักหน่อยอยู่คนเดียวมันก็ลำบากตังก็ต้องออก เออ อืมอืม โอ้ย นั่นมันชุดอะไรน่ะ สีเด่นเห็นแต่ไกลเชียวนะ ผมเข้าไปดูสักหน่อยใครเอามาตากไว้แถวนี้เนี่ย โอ้ที่ชุดอะไร โอ้สวยจังเลย โอ้สวยจังสวยจัง เอ๊ะ นี่มันชุด ของตุ๊กตาสควิดเกมนี่นะ ยายตู่มีตัง มีตังแล้ว มีทางแล้วที่จะได้ตังเนี่ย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  ฉันจะเอาชุดนี้ไปขายกับเด็กข้างบ้าน เด็กมันชอบอยู่ตอนนี้มันกำลังฮิตนี่นะฮะ ฮ่านึกออกแล้วจะเอาไปขายก็ให้โชคดีจังร้านค้าจะไม่ไปแล้วล่ะเอาชุดไปขายก่อนเอาตังค์ก่อน <laughs> โชคดีจริงๆเลย
อืมป่านนี้ชุดสควิดเกมของเราคงจะแห้งแล้วแหละ รอมันตั้งหลายชั่วโมงละ อืมอ้าวเฮ้ย ชุดหายไปไหนอะยังไม่ทันได้ใส่เลย โอ้ยเพิ่งสั่งมาได้ไม่กี่ชั่วโมงเองหายอีกละหรือว่าเป็นยายตู่ขี้งก ต้องมาดูหน่อยละ ยายตู่ยายตู่
อ้าว
นั่นอะไรอะในมืออะ
มีอะไรด้วยเจ้าเด็กตัวแสบ
เฮ้ยนั่นมันชุดผมนี่ ผมตากไว้ตรงนั้นน่ะ
ไอ้ชุดอะไรของแกชุดนี้ฉันเก็บได้ฉันกำลังจะเอาไปขายเนี่ยคงได้หลายตังค์อยู่หรอกฉันได้จ่ายหลายวันหน่อย
ของผมผมสั่งซื้อมาเองเลย ไม่ไม่
ฉันไม่ให้แกหรอก
ไป
ฉันไม่ให้หรอกไอ้เด็กตัวแสบของฉันนะ เจ็บใจจริงๆไอ้เจ้าเด็กตัวแสบนี่จะได้ตังค์อยู่แล้วเชียวเอาไปจนได้ทำยังไงอยากได้จริงๆเลยเดี๋ยวเอาไปขายได้หลายตังค์อยู่โอ้ยทำยังไงดีอะเนี่ย
ฮึมยายตู่ แกบังอาจทำให้ฉันโกรธเองนะ ตายแน่
อืม
ฮัจจ้า
โอ้ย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  ร้ายกาจจริงๆเดี๋ยวฉันต้องชิงให้ได้เดี๋ยวต้องไปเอาอาวุธก่อนโอ้ยเข็ดหมดแล้วโอ้ย ไอ้ตุ๊กตาสวิตเกมเอาไปเลยนี่นะ
โอ้ยโอ้ยพลังแค่นี้อ่ะสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ เอาไปกินอีกนะจ้า
โอ้ย โอ้ย ยอมแพ้แล้วจ้า ฉันฉันจะไม่อยากได้แล้วจ้า ตุ๊กตาสวิตเกมอ่ะชุดอ่ะฉันไม่อยากได้แล้วจ้า
ฮึมเป็นไงล่ะจำไว้นะทีหลังอ่ะอย่ามายุ่งกับของของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า